กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับผม อยู่กับผม MICK Gaming TV นะครับผม เราก็อยู่ในเกม Minecraft กันนะครับผม วันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านเป็นเมืองนะครับผม จะเป็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับผม ผมจะใช้ใช้ในโหมดสร้างสรรค์เล่นนะครับผม ขออนุญาตใช้โหมดสร้างสรรค์นะครับผม ผมก็ได้สร้างไปนิดนึงแล้วนะครับผม อันนี้ก็หนึ่งแล้วก็เว้นสามแล้วก็วางนะครับผม โอเค ครับ อืม เดี๋ยววางเลย เดี๋ยวผมขอวางพื้นบ้านก่อนนะครับผม ขอตัดคลิปเลยนะครับ โอเคครับ ผมก็ได้วางพื้นเสร็จเป็นเรียบร้อยนะครับผม ก็จะมาสร้างกันเลย วางเสา ความสูงก็ เอ่อ เท่าไหร่ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวเขาออกแบบก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ่อ ออกแบบ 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 แบบนี้ แล้วก็ อืม เดี๋ยว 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 ตึ๊บ ตึ๊บ แล้วก็ แบบนี้ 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 แล้วก็สลับ อืม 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 อ่าฮะ ไม่ใช่ อืม แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ อืม อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ ต้องเอาสองบล็อกนี้น่าจะ work work to be อืม ก็ วางอันนี้ อันนี้ ไม่อันนี้ อันนี้ สลับ แป๊บนะ แป๊บหนอ ก็วาง อย่างนี้ก็วาง ก็ วาง ตรงนี้ก็วาง จะไม่มี monster ใดๆมายุ่งเกี่ยว นะครับผม ครับ ไหน อันนี้ก็เหมือนเดิมปะ ไม่สวยเลยนี่ โอเค งั้นก็แบบนี้ แบบนี้ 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 ตรงนี้ก็ใส่อันนี้ไป เออ ก็สวยนี่ ใช่ แบบนี้ก็สวยกว่า ได้ ตัดคลิปวางเสาเลยนะครับ แต่คลิปผมจะตัดคลิปอ่าวางกำแพงใส่หน้าต่างใส่ วางกำแพงจะรู้หน้าต่าง อ๋อ ใช่ครับ บ๊าย ไม่ยังไม่ใช่ ครับผม แป๊บหนึ่ง โอเคครับ ผมก็ได้ วางหน้าต่างเสร็จเรียบร้อยทำกำแพงบ้านเรียบร้อย ก็จะมาทำหลังคากันเลยครับผม เฮ้ย อะไรจะเหน็ดเหนื่อย อะไร มันคือมันงามแท้ งามจัง อันนี้ทุบออกทุบออกดีว่ามันอีงามบ่ฮะ โอ้ยว่างรั่วโหด นี่ งามบ่วะ เบิ่งกันเด้อ โอ้ยบ่งาม บ่งามบ่งาม คอยบอกเลยมันบ่งาม มันบ่งามมันบ่งาม โอเค โอ้ยแหลก อะไรอีหยังมันแหลกปานนี้เฮ้ย แหลกโพดแหลกพ่อ อืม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  อืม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  ทุกเวลามันมีค่า อ๋อลืมบอกไป อันสร้างเมืองอันที่แล้วไม่เอานะครับผม หรือว่าบอกไปแล้ววะ เอ่อถ้าบอกไปแล้วก็ย้ำอีกได้นะครับผม น่าจะยังไม่ได้ทำหรอก เนาะ ว้า อยากให้ เดี๋ยวผมจะมา ภาพหน้าจะมาสร้างบ้าน เอ็ม พี ซี กันเริ่มกันเลยนะครับผม นี่จะสร้างบ้านคนคนคนหล่อไปก่อนนะครับทุย พูดเองอ้อเอง เอา วางสิเฮ้ย เฮ้ย ว่างทำไม เออว่างว่างว่าง นี่เร็วเร็ว โอ้ย ใส่หมองนี้มันงาม แป๊บนึง แป๊บ แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ ให้มันสวย ดูจากข้างในก็ให้ มันสวยนะครับผม มันสีแดงงามๆ ขอขอบคุณ คนที่ติดตามด้วยนะครับผม ที่ติดตามผมมา ดีใจจัง ได้ตั้งสองซับตะไคร้แน่ โห เป็นอะไรที่โคตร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 บุญตามาก อันนี้ประชดนะครับประชด อืม โอ้ย อะไร ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว เอ็ม พี ซี มีอะไรบ้าง ต้องมีฟาร์มข้าวด้วยใช่ไหมครับ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ พาร์ทนี้คงจะสร้างแค่นี้ เดี๋ยวตกแต่งผมจะตกแต่ง หลังกันหลังหลังโทรศัพท์นะครับ ไม่ใช่หลังไมค์ อ่า อีกอีกชั้นอีกชั้น อีกสันนึง สันนึงเดี๋ยวที่เป็นดาดฟ้า ตึ้ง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  โอ้ย โอเค โอเค คลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับผม ก็เอาไว้กันแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ทำกันหลังไมค์นะครับ ปวดมือไม่ไหวแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์และกดซับตะไคร้กันด้วยนะครับ แชร์ให้คนอื่นดูด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณสองซับตะไคร้มากด้วยครับผม ที่ติดตามผม เป็นอะไรโคตรบุญตามาก ได้ตั้งสองซับเอง ผมไม่ซีนะ ผมไม่ซีเรียส โอเค ขอบคุณครับ บ๊ายบาย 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 บาย บาย คือเมืองงามแท้โอ้โอ้ บาย บ๊ายบาย บาย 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 ไปครับ